พี่เจฟคลิปที่น้องออเรนติอาบเกลือก็มีคำถามมาว่าขอความรู้ครับใส่เกลือเพื่ออะไรและปลาหนังอย่างพวกปักเป้าสามารถใส่ได้ไหม
ทุกปลาแล้วกันใส่ได้ทุกปลาผมเลี้ยงทั้งฟาก้าทั้งเอ็มบูก็ใส่ครับผมเลี้ยงปลาปอดพาราด็อกซ่าเลี้ยงปลาปอดเอธิโอเปียคัสก็ใส่เกลือเหมือนกันใส่ได้กับทุกปลาเลย
ความถี่น่าจะเคยบอกไปแล้วแต่ซ้ำอีกทีสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยิน
จริงๆอ่ะในปลาใหญ่อ่ะผมใส่ทุกครั้งในการถ่ายน้ำเลยแต่คราวนี้พอมาปลาขนาดเล็กแล้วเนี่ย ดูดแค่ของเสียออกแล้วเติมใหม่อ่ะเกลือมันจะยังอยู่ผมเลยใส่ไม่บ่อยไงเวลาปลาใหญ่แล้วก็มีระบบกั้นกงกั้นกองอะไรพวกนี้นะแทบจะใส่ทุกครั้งในการถ่ายน้ำเลยตอนหลังเนี่ยพอผมมาเลี้ยงปลาเล็กแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันใส่ทุกครั้งก็เยอะเกินไปใส่เยอะมั่งน้อยมั่งคือแล้วแต่ใส่เพื่ออะไรเพื่อเป็นแร่ธาตุอ่ะข้อดีของมันคือสามารถกำจัดเชื้อได้ด้วยปรสิตแบคทีเรียบางตัว
นิดหน่อยเล็กน้อย
นิดหน่อยเชื้อลงเชื้อราช่วยได้ด้วยอย่างเวลาปลาเป็นโรคเหงือกบวมหรืออะไรพวกนี้ก็ใส่เกลือก็หายใจผ่านเหงือกไปก็เหมือนเป็นการกำจัดเชื้อผมรู้สึกว่าในการใส่เกลือเนี่ยปรับสภาพน้ำให้มันดีด้วยเวลาใส่เกลือเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสมน้ำจะดีด้วยมันคือการรักษาน้ำด้วยในการใส่เกลือนะครับ
เหมือนช่วยคลายเครียดอะไรพวกนี้ได้ด้วยใช่ไหม
คลายเครียดขับเมือกอะไรได้หมดเลยมันขึ้นอยู่กับปริมาณเกลือเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลยใครไม่ใส่แล้วแต่ใครจะใส่ก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับเจ้าของปลาเนาะ
อืม